โอ้โห เปิดมาด้วยเมนูที่ตื่นตาตื่นใจไฟลุกนะครับ แต่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับหลังคาเท่าไหร่เลยนะ นี่คือเมนูห่อหมกทะเลภูเขาไฟครับ หนึ่งในเมนูแนะนำจากร้านนึกคาเฟ่ คาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวครับผม เป็นร้านอาหารคาเฟ่เปิดใหม่แถววัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ บรรยากาศดีสุดๆ อาหารอร่อย ถ้ามานครปฐมแถววัดไร่ขิงแนะนำที่นี่ไว้เป็นตัวเลือกได้เลยนะครับ การเดินทางมาก็ไม่ยากครับ มุ่งหน้ามาวัดไร่ขิงเลย เรามาจากถนนเพชรเกษม เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดไร่ขิงนะครับ ขับมาประมาณ ห้าร้อย เมตร จะเจอป้ายสมนึกไก่ย่าง เลี้ยวเข้าไปจอดได้เลยนะครับ ลานจอดรถกว้างมาก เป็นร้านในเครือเดียวกัน เข้ามาถึงก็จะเจอรูปไก่ตรงทางเข้านะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีทั้งโซนห้องแอร์นั่งสบายๆเลยนะครับ แล้วก็โซนที่นั่งที่ทำเป็นซุ้มในร่องสวนมะพร้าว ตรงนี้ก็น่าสนใจ คนมานั่งกันเยอะนะครับ มีด้วยกันถึง สิบห้า ซุ้ม เลือกนั่งได้ตามสบายเลย ที่นี่บรรยากาศดีมาก เหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดนะครับ ในร่องสวนมะพร้าวเนี่ยก็จะเลี้ยงปลาสวยงามไว้ด้วย แล้วก็จะมีโซนจัดเลี้ยงเอาไว้รองรับงานจัดเลี้ยงทุกประเภทนะครับ มีสระน้ำลงไปเล่นไม่ได้นะครับ เอาไว้นั่งถ่ายรูปสวยๆก็พอ เข้ามาด้านในห้องแอร์ตรงนี้จะมีอาร์ตทอยจำหน่ายด้วยในราคาที่ไม่แพงครับ ใครที่เป็นสาวกอาร์ตทอยก็มาซื้อไปสะสมกันได้ ตอนนี้บ้านแอดมินเนี่ยเต็มบ้านไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีที่เก็บแล้ว แต่ถามว่าซื้อไหม ซื้อครับ ไม่รอดครับ มาดูเมนูอาหารกันบ้างครับ มาที่นี่ต้องกินไก่ย่างส้มตำอาหารไทยอีสานนะครับ มีขนมหวานเครื่องดื่มชากาแฟก็ครบตามแบบฉบับของคาเฟ่นะครับ เมนูแรกก็แนะนำเป็นไก่ย่างเลยครับ ไก่ย่างที่นี่อร่อยมากนะครับ ตัวละ สองร้อยแปดสิบ บาท เป็นไก่ย่างที่เขาหมักเครื่องเทศต่างๆ แล้วก็สูตรนี้จะใส่นมสดเพิ่มความนุ่มด้วยครับ จากนั้นก็ไปย่างจนเหลืองหนังกรอบ ก็จะได้ไก่ย่างที่ใครมาก็ต้องสั่งครับ เนื้อไก่จะนุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้ง ยิ่งถ้ากินกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้านแล้วเนี่ย รับรองได้เลยว่าใครมากินก็ต้องติดใจครับ ต่อมาเป็นขาหมูเยอรมันนะครับ ขานี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ราคาก็มาตรฐานไม่แพงครับ เพราะว่าขาหมูเยอรมันทำยากนะครับ ต้องเอาไปตุ๋นกับเครื่องเทศแล้วค่อยเอามาทอดให้กรอบ จากขาหมูใหญ่ๆเนี่ยทำแล้วน้ำหนักหายไปเยอะเลย แต่นี่ก็ถือว่าขาใหญ่อยู่นะ ที่นี่เขาจะทำหนังกรอบเนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็ไม่ค่อยอมน้ำมันนะครับ แล้วก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแก้เลี่ยนแล้วก็เพิ่มความแซ่บครับ ต่อมาเป็นตำถาดกุ้งสดแซลมอนราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตรงกลางเป็นส้มตำปลาร้ารายล้อมไปด้วยกุ้งสดและแซลมอนสดที่สดจริงนะครับ แล้วก็ให้ปริมาณเท่านี้จริงๆ กุ้งก็ตัวใหญ่แซลมอนก็ใช้เกรดซาซิมิเกรดดีเลย แล้วก็หั่นชิ้นใหญ่เต็มคำนะครับ กินกับส้มตำปลาร้าเผ็ดแซ่บแสบซวง ส่วนจานนี้คือตำหน่อไม้หมูกรอบปลาร้าครับ อันนี้อร่อยนะครับ เพิ่งเคยกินที่นี่ที่แรกเลย เป็นตำหน่อไม้ไม่ใช่ซุปหน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้หวานต้มครับ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะตำใส่หมูกรอบใส่ปลาร้า ส้มตำจะรสจัดหน่อย แต่พอกินด้วยกันแล้วมันจะมีหมูกรอบมีหน่อไม้มันจะพอดีนะครับ จานนี้ราคา สองร้อย บาท ต่อมานี่เป็นตำลุยสวนไทยหรือว่าตำไทยลุยสวนก็ได้นะครับ ลักษณะจะเป็นส้มตำไทย รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆห่อมากับเส้นใหญ่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ ตำไทยแซ่บๆกินกับเส้นใหญ่นุ่มๆ แล้วก็จะมีถั่วมีกุ้งแห้งอร่อยเคี้ยวเพลินดีครับ ตำลุยสวนไทยราคา เก้าสิบ บาท มีลาบหมูทอดนะครับราคา หนึ่ง ร้อยสามสิบ บาทเขาจะปั้นเป็นลูกกลมๆน่ารักแล้วก็ทอดมามองเผินๆภายนอกเนี่ยเหมือนโคโรเกะแต่รสชาติข้างในนะครับเป็นลาบอีสานขนาดแท้เลยแล้วก็จะมีอันนี้ครับเป็นคอหมูย่างอันนี้ก็ basic basic นะแต่อร่อยเขาทำคอหมูได้นุ่มมากแล้วก็หมักมาได้รสชาติเข้าเนื้อดีครับมาดูเมนูปลากันบ้างครับนี่คือเมี่ยงปลาช่อนทอดเป็นเนื้อปลาช่อนทอดแล้วก็ยำรสจัดสไตล์โบราณก็คือใส่น้ำพริกเผาใส่น้ำมะนาวใส่เครื่องสมุนไพรหลากชนิดนะครับเวลากินก็กินเป็นยำก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นใบชะพลูห่อเมี่ยงก็ได้ก็จะกินได้ทั้งสองแบบสำหรับรสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆมีอะไรให้เคี้ยวหลากหลายรสสัมผัสนะครับเมี่ยงปลาช่อนทอดราคาสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็จะมียำแซลมอนใส่ปลาร้านะครับพวกเมนูยำต่างๆถ้าใส่ปลาร้ารสชาติจะนัวแต่กลิ่นปลาร้าจะไม่แรงครับเนื้อแซลมอนสดชิ้นใหญ่รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดอร่อยลงตัวต่อมาถ้วยนี้คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับจะเป็นแบบสไตล์อีสานคือหอมพริกขั่วกระดูกอ่อนก็จะติดเนื้อนะครับแล้วก็ถูกตุ๋นมาจนเปื่อยนุ่มแล้วก็ปรุงรสชาติให้เปรี้ยวแซ่บถึงเครื่องหอมสมุนไพรถ้วยนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็จะมีข้าวผัดปูจานใหญ่นะครับสองร้อยห้าสิบมีเนื้อปูเป็นก้อนๆแบบนี้ใครที่ต้องการอิ่มท้องอยู่ท้องเนี่ยก็สั่งข้าวผัดได้เลยจานใหญ่จุใจกินได้หลายคนครับแล้วก็มาถึงเมนูไฮไลท์ตรงนี้เลยครับที่ดูไปเมื่อต้นคลิปห่อหมกทะเลภูเขาไฟครับการเสิร์ฟก็จะต้องทำการจุดไฟแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นส่วนด้านในก็จะเป็นห่อหมกทะเลมีกุ้งมีหมึกตัวใหญ่รสชาติหอมมันเผ็ดกลมกล่อมราคาสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าวอดก้าที่เข้ามาจุดไฟอันนี้ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่านะครับใครที่มานครปฐมนะครับไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงเสร็จแล้วอย่าลืมแวะมาฝากท้องที่นี่นะครับนึกคาเฟ่นครปฐมครับพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ